ไปแล้วนะพันแล้วน่ะ
ตัวอยู่ครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องรอแล้วนะครับ บรรยากาศก็เงี้ยครึ้มๆฝนก็จะตกนะครับผม ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับ โอ้โหฝนก็แรงเลยครับผม
คืออะไร
การเล่น
ตาย
มาแล้วครับตอนแรก
ครีมอยู่ข้างหลังอ่ะ ครีมลอยข้างหลัง
ไม่มี ใส่ตัวนะครับใส่ตัวนะครับ ตัวแรกอย่าหลุดก็พอ <laughs> แรงดีว่ะ
หมดเลยนะที่มันมีสวิงนะ
อือหือ
ไม่หมดแรง
เอาให้ตายเลย ตัวแรกมาแล้วนะครับผม เก็บตก บ่อกระพงซิ่งบ้านแพ้วนะครับ เป็นการแลนนะฮะ การแลนครับ
น้าเคาะให้มันกระตุก หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหยุด หนึ่งสองหยุด มันจะได้ ไม่งั้นมันจังหวะกัดมันหายาก กินกินหายไปไหน
อยู่ข้างหลัง
ช่วงเหรอ
โอ้ถ้าอย่างนี้เรียบร้อยครับ มาแล้วเป็นกาแลนเขียวดำนะครับ ตัวแรกมาแล้วครับผม <laughs> กาแลนเขียวดำครับผมปลาตัวแรก นี่ โอเคครับผมตามกันต่อนะครับผม ตัวที่สองมาแล้วนะครับผมปลายางครับเรียบร้อย ขึ้นได้มั้ง <coughs> น่าจะปลาใหม่ขาวๆ
เอาปลาใหม่
อืมปลายางปลายาง แรงดี
นึกว่าจานรีบเดินมาตักแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผม ปลายาง ตัวที่สองนะครับผมปลายาง มาแล้ว เดี๋ยวจัดปลายางนะครับผมตัวที่สอง ก่อนเที่ยง
โอ้นะระวังจับมือ
โอเคครับ
มีแห่หางง่าย
คุยกันต่อครับผม นานุครับผม โดนแล้วฮะ ก่อนกินข้าวครับผม นี่ยังรอ ช่วยเหลือตัวเองนะครับผม
ครับ คลิปติดป้างเลยครับอาจารย์
ชัวร์ ไหนเห็นพี่ตักน้อย โอ้โหเขานั่งกระตกอยู่ตั้งนาน นี่เดินมาเอาปลาเขา ได้แล้วเรียบร้อย
แอบ
กินอะไรวะ กาแลน
เล่น
<laughs> ไม่ถึงหรอก เจ็ดแปดขีดแต่มั้ง เป็นไงบ้างครับนานุวันนี้
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ ตัวที่เจ็ด
หกครับหก
ตัวที่หกนะครับผม โอเคครับผม ตามกันต่อฮะ ก่อนกินข้าว กาแลนดำ
พวกนี้มันก็ทำอย่างนี้ตลอด เปิด มาเยอะๆเนี่ยโอ้โห เสือจะบอกขนาดนั้น <laughs> ฮะ จะบอกขนาดนั้น
จัดการก็ไปเร็วเย็นแล้ว
ฮะ
เรามือซีเล
สามตัวติดตัวที่สามมาแล้วครับปลาย่าง ใช่ครับ <laughs> โอ้โหบินปลาบิน
อาบินมา
ขอบคุณมากครับ โอ้ยกินปลายางก็กันตั้งนาน
ผมผมกลัวงูมันไม่กัด
ตัวที่สามครับผม ปลายางชงสีม่วง ตามกันต่อครับผม ตัวที่สามมาแล้ว
มันเจ็ดตรงนี้แค่อะ ฮะ นี่เบนเบนแรปเตอร์กับ ไทเลก็มีมีสามอย่างที่ใช้ได้คือแรปเตอร์ไทเลเฮอร์มิต สามอันมันมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะใช่ป่ะ เยอะ อันนี้ก็คันมือสองมันก็สวยๆมันก็หมื่นกว่านะ ฮะเออ ใหม่ๆแล้วนู่นไอ้รุ่นนี้มันตกรุ่นไปแล้วนะ รุ่นนี้ตกรุ่นแล้ว
<laughs>
ใหม่ๆมันก็
ได้ไหมผิวน้ำกัดผิวน้ำเฉย
แปดเก้านะใหม่ๆนะ แต่ถ้ารุ่นใหม่สามทีใช้พวกนี้
นะครับผม ก็
สองหมื่นหก
ใกล้จะจบลงแล้วนะครับผมกับ แมตช์เก็บตก
รุ่นใหม่ของมันนะนะ
กระพงซิ่งบ้านแพ้วนะครับผมก็
เนี่ยปลาก็
ได้เวลาแล้วครับ
ก็มันก็คันถ้าใช้ดีอ่ะเข้ามือดีอะไรดีเบาด้วยอะไรด้วยก็เอาแล้วก็หมื่นกว่าบาทก็เอา เอา
โอเคครับผมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ
วัง